นี่ผัดซีอิ๊วร้านคนทรงประหลาดอะไรนั่นใช่ไหม
ตอนนี้ก็ให้ทั้งเลขทั้งรักษาโรคเลยนะ
หนูบอกแล้วไงว่ามันหลอกลวง มิจฉาชีพชัด
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เจ้าแม่นะครับ
ป้าคะให้ลูกมาทำลายพิธีแบบนี้ได้ยังไง
กล้าท้าทายฉันระวังจะเจอดี
ๆฮะ แม่ทำไมต้องเขียนวันเดือนปีเกิดด้วยอ่ะไม่ใช่เขียนแค่ผัดซีอิ๊วแล้วก็เลขโต๊ะหรอ
นี่ครับ
ทำไมต้องเขียน2ใบด้วยอ่ะหนูไม่เข้าใจ
เราจะได้เลขเด็ด2ชุดไง
ร้านอาหารอะไรเนี่ยแม่ทำไมมันดูแปลกๆอ่ะ
เลิกสงสัยสักทีเถอะนะนั่งรอไป
ท่านบอกว่ามีแค่4จานไม่อยากประทับมันเสียเวลา
เอ้า
ถ้าอย่างน้อย7จานเนี่ยยังพอได้ มีใครจะสั่งเพิ่มอีกไหม หรือไม่ก็รอให้คนอื่นมา
ป้าก็ได้จ้ะเอากลับบ้านเพิ่ม2กล่อง เอ้าอีกกล่องก็ช่วยกันหน่อยสิ
ผมก็ได้ครับเอากลับบ้าน1กล่อง
โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ7จานแล้ว
แล้วทำไมต้องสั่งให้ครบ7จานด้วยอ่ะหนูไม่เข้าใจ
เงียบๆด้วยครับ องค์เจ้าแม่ซีอากำลังจะประทับร่างแล้ว เจ้าแม่ประทับร่างแล้ว
<laughs>
ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ
นี่
เรียบร้อยครับ มารับได้เลยนะ เอาตามชื่อ
พึ่งไป 28ไหนได้เลขอะไรเอาให้แม่ดูซิ
แล้วผัดซีอิ๊วเนี่ยกินได้เลยไหม
เออกินไปเลย
วันนี้เอาสัก10 จานนะไม่ก็ขึ้นราคาก็ได้
นั่นดิ คิดเหมือนกันว่าจะปรับราคา จะได้ประหยัดค่าของไม่ต้องทำเยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าวิธีเนี้ยจะทำให้เรารวยได้
จริง ขายปกติอ่ะคนไม่ค่อยกิน แต่พอขายแบบเนี้ย คนแห่เข้าร้านเพียบเลย
ชาวบ้านพวกนี้มันโง่เนาะ
บางนา ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับ ลูกค้าประจำ
เจ้าแม่หวยออกแล้วนะ แต่ว่าหนูอะตีเลขผิดไป
ตอนนี้เจ้าแม่ยังไม่ประทับร่าง เรียกบางนาเฉยๆก็ได้ครับ
เสียดายจังแต่เจ้าแม่ให้เลขแม่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอมาดูอีกทีอ่ะฉันดูเลขผิดไปเอง
แต่ของผมอ่ะถูก2ตัวล่างเต็มๆเลยนะครับ
เจ้าแม่ก็คงดีใจที่รู้ว่าการได้มาโปรดทำให้ทุกคนได้โชค
แล้ววันนี้เจ้าแม่ CR จะลงมาประทับและผัดซีอิ๊วอีกไหมครับ
เจ้าแม่บอกว่าไม่ผ่านทางนี้ ถ้าผ่านก็ทำได้แค่คนละกล่อง
อ้าว หรือว่าเราจะรอให้ลูกค้าคนอื่นมาเพิ่มดี
ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาก็ได้ครับ ถ้าพวกคุณพร้อมบูชาเจ้าแม่อย่างดี เขาก็พร้อมที่จะมาให้พวกคุณก่อน
จะดีเหรอบางนา ร่างเธอจะไหวเหรอ ถ้าให้เจ้าแม่ซีอาประทับร่างไม่พักเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้ทุกคนต้องการเจ้าแม่ เจ้าแม่ก็ต้องการมาโปรดทุกคน ถ้าไม่รอเจอตอนนี้ ฉันกลัวจะเสียโอกาสเจอเลขดีๆไปอะสิ
แต่ร่างกายเธอก็สำคัญนะบางนา เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มนะ งั้นเราจะช่วยสมทบทุนจากจานละ50เป็น100ได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกปอน
ได้นะ ผมยินดีจ่าย
ใช่ค่ะเราจ่ายได้
พอดีเลย เจ้าแม่ถามว่าจะให้ประทับเลยไหม
เจ้าแม่ซีอาประทับร่างแล้ว
มิจฉาชีพชัดๆแม่ นี่แม่ซื้อผัดซีอิ๊วมาอีกแล้วเหรอ
เห็นเพิ่งบ่นปวดท้องอยู่ไม่ใช่หรอ กินผัดซีอิ๊วนี่สิ ตอนนี้เขารักษาอาการเจ็บป่วยได้แล้วนะ
นี่ผัดซีอิ๊วร้านคนทรงประหลาดอะไรนั่นใช่ไหม หนูบอกแล้วไงว่ามันหลอกลวง
หลอกลวงที่ไหน เมื่อกี้แม่ไปมาเกือบไม่ทัน ตอนนี้เขาให้ทั้งเลขทั้งรักษาโรคเลยนะ
โอ้โหเวอร์มาก มันจะทำอะไรได้ขนาดนั้น
ได้สิ ตอนนี้กล่องละ150แล้วนะ ทำได้ทุกอย่าง
ฮะ ผัดซีอิ๊วกล่องละ150นี่แม่ซื้อราคานี้จริงเหรอ
ก็เออสิ นี่แม่ได้เลขเด็ดมาหลายใบเลยนะ งวดที่แล้วอ่ะ3ตัวตรงเต็มเต็ม
ก็ให้เลข0ถึงเลข9ยังไงมันก็ต้องถูกอยู่แล้วแหละ
แกน่ะเงียบไปเลยนะ ซื้อให้แล้วก็กินด้วยล่ะ
อร่อยก็ไม่อร่อยแถมยังแพงอีก เนี่ยมันเข้าข่ายหลอกลวงชัดๆเลยนะแม่
เจ้าแม่ซีอาน่ะเขาศรัทธากันมานานแล้ว
หนูว่ามันไม่ใช่แล้วนะ ทำไมเราต้องเสียเงิน600เพื่อผัดซีอิ๊ว4กล่องด้วยอะแม่
โอ้ย แกนี่น่ารำคาญจริงๆ ไม่คุยด้วยละ ฉันจะไปตีเลข
เอาผัดซีอิ๊วเนี้ยให้ลูกกิน และอาการป่วยจะหายเอง ครับ เจ้าแม่เขาใส่ยาวิเศษให้แล้ว และอาการปวดหลังของป้าก็จะหายโดยไว
ทำแบบนี้มันหลอกลวงกันนะ นี่ขาดความรู้กันจนต้องเชื่ออะไรงมงายแบบนี้เลยเหรอ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เจ้าแม่นะครับ
แกมาทำอะไรที่นี่พึ่ง
แม่ดูไม่รู้จริงๆเหรอว่าพวกเนี้ยมันหลอกลวง
ป้าคะ ให้ลูกมาทำลายพิธีแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเจ้าแม่จะไม่พอใจเอานะคะ
นางเด็กนี่มันเป็นใคร มาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของฉันได้ยังไง
เจ้าแม่กำลังจะกลับสวรรค์อยู่แล้วแท้ๆ มาขัดขวางแบบเนี้ยมันบาปนะ
พวกแกนั่นแหละบาป เอาความเชื่อมาทำมาหากิน ฉันดูว่าพวกเธอสองคนน่าจะมีวิจารณญาณมากกว่านี้นะ เชื่อไปได้ไง
นี่ ถ้าไม่ศรัทธาก็อย่ามาขัดขวาง
กล้าท้าทายฉันระวังจะเจอดี
อะไรอะแม่
พึ่ง แกทำเสียเรื่องหมดเลย
แม่ นี่งมงายจนเกินเยียวยาแล้วนะ
แกกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าฉันต้องโมโห
บ้ากันไปหมดแล้ว
ขอโทษนะคะเจ้าแม่ อย่าโกรธลูกฉันเลยนะ
เจ้าแม่ไม่โกรธหรอก ท่านมีเมตตา แต่ต่อไปอ่ะ ป้าต้องระวังอย่าให้ลูกป้าเข้ามาอีกละกัน
ได้ค่ะได้
พึ่งนี่ก็วุ่นวายจริงๆ ไม่เชื่อแล้วยังมาลบหลู่ เดี๋ยวก็ได้เจอดี
ฉันว่ารอบหน้าเราเอาเครื่องรางของขลังมาขายด้วยดีไหม
เอาดิ เอาให้ครบวงจรเลย ตอนเนี้ยลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้ว
สงสัยเราต้องจ้างหน้าม้าเพิ่มแล้วแหละ ช่วยหาให้หน่อยนะ
ได้ดิ เหยื่อตัวเดิมมาอีกแล้ว
โทษนะ ได้ข่าวว่าเจ้าแม่ที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์รักษาได้ทุกโรคใช่ไหม เมียฉันไม่สบายมาหลายปีแล้ว ยังไม่ดีขึ้นเลย รักษาที่ไหนก็ไม่หาย กินแค่ผัดซีอิ๊วแล้วจะหายเนี่ยนะ หลอกกันหรือเปล่า
มีศรัทธาก่อน อย่าตั้งคำถามกับท่านแล้วท่านจะช่วย
ถ้าเมียผมหาย ผมยินดีตอบแทนเต็มที่ แต่ถ้าไม่ก็รอดูแล้วกัน
เดี๋ยวเจ้าแม่
ยังออกไม่ได้ ยังไม่รู้เลยว่าเมียผมจะหายจริงไหมเจ้าแม่รอก่อน พลอย พลอยเป็นไรอ่ะ พลอย เฮ้ย มาดูดิ พลอย พลอย พลอยทำไมเมียผมแบบนี้อ่ะ ไหนว่าศักดิ์สิทธิ์จริงไงรักษาให้หายสิพลอย
เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอก มันเกินความสามารถเจ้าแม่
แบบนี้ก็ถือว่าหลอกลวงกันนะสิ ฮะ ถ้าพวกแกทำไม่ได้ ฉันจะเอาพวกแกให้ตายเลย
ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันจะทำได้ยังไงล่ะ
ก็ไหนว่าเจ้าแม่ของจริงอะรักษาได้ทุกโรคไง ผัดซีอิ๊วนี่มันวิเศษไม่ใช่หรอ
มันก็แค่ผัดซีอิ๊วธรรมดานี่แหละ ฉันโกหกสร้าง story ไปเอง ฉันรักษาเมียคุณไม่ได้หรอก ฉันไม่มีพลังอะไรเลย
อ้าวแสดงว่าที่ผ่านมาหลอกฉันเหรอ
นี่พวกแกเป็นมิจฉาชีพเหรอ แล้วฉันก็หลงเชื่ออยู่ตั้งนานอะแล้วเลขที่ให้มาแกเอามาจากไหน
เรื่องตัวเลขอ่ะ ฉันก็เขียนไปมั่วๆ ส่วนโลกพวกนั้น พวกแกก็อุปทานกันไปทั้งนั้นน่ะ
นี่ตกลงไม่มีเจ้าแม่อะไรจริงๆใช่ไหม
ไอ้พวกที่โกหก
พรุ่งนี้หวยออกนะ
ยังไม่มีตำรวจมาจับพวกแกอีกเหรอไอ้พวกภัยสังคม
วันนี้เจ้าแม่จะมาประทับร่างนะ
ยังคิดจะหลอกกันอีกเหรอ ไอ้พวกทุเรศ
ทำไงดีอ่ะ ชาวบ้านไม่มีใครเชื่อเราแล้วเนี่ย
คลิปเราก็ถูกแพร่แล้วอ่ะ คงหากินลำบาก
ไงคะแม่ วันนี้ไม่กินผัดซีอิ๊วแล้วเหรอ
แม่น่าจะเชื่อพึ่งว่าพวกเนี้ยมันหลอกลวง
เรื่องแบบนี้ไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอก จริงๆมันควรคิดเองได้
กลับบ้านเถอะลูก
พอนึกย้อนดูเลยรู้เลยว่าตัวเองโง่แค่ไหนอะที่ไปเชื่ออะไรแบบนั้นอะ
นั่นดิ นึกแล้วก็อายตัวเองว่ะ
อ้าว ร้านปิดไปแล้วเหรอ หวังว่าคงไม่ไปหากินที่อื่นอีกนะ
ดีนะ ที่วันนั้นอ่ะ พวกเราเห็นความจริงกับตา มีงั้นนะก็คงโง่ต่อไปอ่ะ
ทำก็ไม่อร่อยยังจะมาหลอกกันอีก ไปเถอะ
ฮัลโหล ขอบใจนะ ที่วันนั้นมาช่วยเปิดโปงอะ แหม วันนั้นแกก็เล่นละครเก่งนะเนี่ย ยังไงฉันฝากขอบคุณกันด้วยล่ะ เออ แม่ฉันตาสว่างแล้ว ไม่ทำแบบนี้แม่ฉันก็ไม่รู้ความจริงหรอก